น่าลงทุนหุ้นปตท.เพราะอยากจะลงทุนหุ้นกระแสรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยครับจริงๆแล้วยังไปไม่ถึงไหนเลยนะเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปตท.จะมุ่งหน้าไปทางไหนเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EV Week นะครับ อันนี้เราอยู่ในรายการ EV Week ประจำสัปดาห์เราก็จะรวมประเด็นความเคลื่อนไหวนะประจำสัปดาห์ที่น่าสนใจนะครับ แล้ววันนี้มันเป็นเหมือน special event จริงๆ ที่เราต้องคุยเรื่องของกระแสที่มาแรงเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าแนะนำตัวทีหน่อยที่ช่องคุยกันเงินกับทีนะครับโหนะฮะ
ขอบคุณครับ ครับก็สวัสดีครับผมชื่อทีนะครับเป็นยูทูบเบอร์ช่องคุยกันกับทีนะครับก็เป็นนักลงทุนอิสระแล้วก็ตอนนี้สนใจเกี่ยวกับหุ้นเทคโนโลยีหุ้นต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็หุ้นจีนครับเน้นไปอุตสาหกรรมที่เป็น
ครับ
megatrend นะครับก็รถไฟฟ้าก็เป็นหนึ่งในนั้น
ปัจจุบันปตท.ลงทุนในส่วนของอุตสาหกรรม EV อะไรบ้างอยากให้ทีขยายผลนิดนึงครับ
ต้องบอกว่าข่าวที่ดังที่สุดนะครับอย่างที่วิวบอกเลยก็คือไปจับมือกับ Foxconn อยู่ครับแต่พอเราไปดูเนื้อข่าวหน้าเว็บไซต์ของบริษัทปตท.เองเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ได้มีข่าวสารอะไรมากมายนะแต่ข้อสรุปก็คือเดี๋ยวเขาบอกว่าน่าจะจบปลายปี 64 ก็คือปีนี้แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เหมือนกับประกาศว่าจะมีการร่วมมือกันร่วมทำงานกันแต่ยังตกลงข้อสัญญากันไม่ได้บางข้อแล้วกันครับพี่อย่างที่บอกครับว่าปตท.เป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่ที่อยู่ในกลุ่มปตท.ที่เกี่ยวข้องกับรถไฟฟ้าก็จะมี OR อีกหนึ่งตัวที่ก็บอกว่าจะเริ่มเข้ามาทำอุปกรณ์ชาร์จสถานีชาร์จเนี่ยครับก็จะเป็น Ecosystem ของตัวรถยนต์ไฟฟ้าอย่างดีและเป็นสิ่งที่จำเป็นด้วย
ครับ ตอนนี้ก็ทำไปแล้วรู้สึกว่าจะ 25 สถานีที่เป็น DC Fast Charge นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าจะขยายเพิ่มในส่วนของปตท OR นะครับ ส่วน OR นี่คือส่วนของค้าปลีก ส่วนที่เป็น Life Station หรือปตทที่รวมทั้งกินร้านอาหารนอกเหนือน้ำมันอ่ะพูดง่ายๆที่อยู่ในปั๊มอ่ะก็คือเป็น OR อ่ะต่อเลยครับ
แล้วก็มีอีกบริษัทหนึ่งครับ GPSC ก็จะเป็นบริษัทโรงไฟฟ้าแหละไม่ว่าจะเป็นท็อปไทยออยล์ไม่ว่าจะเป็นปตท.เป็นบริษัทในเครือปตท.เนี่ยเข้าไปถือหุ้นอยู่ก็จะหลายคนก็บอกว่าเนี่ยเริ่มมีการผลิตแบตเตอรี่
GPSC
semi กึ่ง solid state พอเราฟังอย่างเงี้ยครับถ้าสมมติปตท.สามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้ทุกที่ที่มีปั๊มปตท.จะมีสถานีชาร์จด้วยข่าวเต็มไปหมดเลยว่าจะผลิตออกขายด้วยจะผลิตทำรถด้วยรู้สึกว่าแบบน่าลงทุนหุ้นปตท.เพราะอยากจะลงทุนหุ้นกระแสรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยครับจริงๆแล้วยังไปไม่ถึงไหนเลยนะเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปตท.จะมุ่งหน้าไปทางไหนเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าจะผลิตสร้างแบรนด์หรือว่าจะรับจ้างการผลิตเฉยๆ
เดี๋ยวเราจะมาคุยเจาะลึกกันทีละข่าวกันเลยดีกว่าผมขอเริ่มที่แบตเตอรี่แล้วกันถ้าพูดถึงในอุตสาหกรรมเนาะคือเอางี้ผมพูดในมุมของอุตสาหกรรมแล้วก็คนทำธุรกิจละกันส่วนที่จะพูดในมุมของเศรษฐกิจมหภาคแล้วก็นักลงทุนถ้าพูดถึงโรงงานแบตเตอรี่ที่จับต้องได้ในประเทศไทย GPSC เนี่ยเจ้าแรกที่ผมเห็นนะต่อปีนะครับกำลังการผลิตเนี่ยอยู่ที่30เมกะวัตต์แล้วเป็นแบตเตอรี่ประเภทลิเธียมฟอสเฟตแบตเตอรี่30เมกะวัตต์มันเยอะขนาดไหนทีลองนึกภาพรถยนต์ไฟฟ้าคันหนึ่งเนี่ยจะใช้แบตเตอรี่สัก80กิโลวัตต์ก็คือ80หน่วยค่าไฟ80หน่วยค่าไฟเนี่ยเอาไปหาร30เมกะวัตต์ก็คือประมาณสัก
ความจุ
30,000 ได้ 375 คัน ชื่นใจมากเลย 375 คัน Economy Scale อ่ะคือต้นทุนผลิตต่อคันยังไงมึงก็ไม่ได้ ถ้าปตท.จะมาทำจริงผมมองว่าไม่พอมันน้อยมากอ่ะถ้าทีมองยังไงบ้าง
ใช่เลยครับ ปัจจัยหลักๆเลยที่คนจะยอมเปลี่ยนเข้ามาซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็คือเรื่องราคาเป็นหลัก ถ้าราคาเท่ากันหรือว่าราคาถูกกว่าจะมีสักกี่คนบนโลกเลยควักเงินสดซื้อการที่จะผลิตจำนวนเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายพอมาดูเรื่องแบตเตอรี่ครับผมเข้าไปดูในตัวบริษัทของ
ถูก
24M แล้วกันเฮ้ยบริษัทเนี่ยเพิ่งก่อตั้งมาประมาณ10 ปีเองพี่เวล
แล้วยังไง10 ปีแล้วก็ดีแล้วดิตั้ง10 ปีเลยนะ
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่เป็นเจ้าพ่อแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของโลกเนี่ยสำหรับฝ่ายจีนเนี่ยก็คือ CATL เขาบอกว่าเขาอ่ะผลิตค้นคว้าวิจัยทำ commercial มามากกว่า 30 ปีแล้ว แล้วเขาเชื่อว่าต่อให้คุณมีเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมามี AI มี Big Data อะไรก็เรื่องของคุณเลยคุณไม่สามารถสู้ผมได้หรอกถ้าเรายังไปไม่ถึงไหนเลยถ้าใครรถอื่นเข้ามาเขาอยากจะซื้อแบตเราเหรอหรือซื้อแบตจากจีนเข้ามาประกอบจบเลยดีกว่าหรือเปล่าที่เขาบอกว่าจะร่วมมือกับ Foxconn เนี่ยน่าจะมีวงเงินประมาณ 1,000 ล้านเหรียญก็ 30,000 กว่าล้านบาทก็คิดดูถ้าลงทุนรถไฟฟ้า 30,000 กว่าล้านบาทมีแบตเตอรี่อยู่300กว่าคันอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วผมว่าตัวเลขมันไม่
ครับครับ
match ถ้ารถคาราลานก็ซื้อเถอะครับได้ 30,000 กว่าคัน
GPSC ก็เลยฟันธงว่าวันนี้ถ้าเริ่มต้นอาจจะเป็นไปได้ผลิตเป็น OEM ให้กับพวกโรงงานพลัมที่มาขายรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอาจเป็นไปได้ถ้าวันนี้ยังผลิตได้ยังไม่ถึงระดับ10กิกะวัตต์อะไรอย่างเงี้ยที่มันได้หลักเป็นหมื่นคันต่อปีอ่ะ GPSC ไม่น่าจะ supply ให้กับรถยนต์ไฟฟ้าได้ Foxconn เองเนี่ยจะเปิดโรงงานทำแพลตฟอร์มผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยและก็สหรัฐการที่ถ้า Foxconn มาตั้งโรงงานจริงในบ้านเราเองมันดีนะคือมันเป็นรับจ้างผลิตไงมันก็ไม่ต้องแบบใครมาจ้างกูผลิตก็ได้ถ้าพูดถึงว่าวันนี้บ้านเราเนี่ยไอ้พวกงาน mechanic ที่เป็นช่วงล่าง
ส่วนอะไหล่รถยนต์เนี่ยโห เต็ม
โครงสร้างทำได้หมดเลยยกเว้นไอ้หัวใจหลักๆคือไอ้แพลตฟอร์มเนี่ยฉะนั้นวันนี้ถ้าใครอยากจะทำอยากจะผลิตเนี่ยคุณมี volume มาเถอะคุณมีจำนวนมาเถอะเดี๋ยวฉันผลิตให้แล้ววันนี้ปตท.จะไปดีลกับ Foxconn และยังไงแล้วปตท.จะมีแบรนด์ตัวเองเหรอ
ก็ยังไม่ตกลงสัญญายังไม่ public ออกมาว่าจะทำอะไรเพราะง่ายๆนะครับเราก็ต้องตีว่าความเป็นไปได้ทั้งสองอย่างก็คือหนึ่งเลยก็คือปตทเนี่ยจะนำเทคโนโลยีมาตีแบรนด์ของตัวเองกับปตทเนี่ยเอาเทคโนโลยีมานะผมไม่แน่ใจว่าตัวแพลตฟอร์มเนี่ยจะรวมถึงการ operation หรือเปล่าถ้าผมเป็นนักลงทุนอย่างเงี้ยผมไม่ฟังหรอกคุณทีครับนุ่นนะครับอะไรตรงนี้ท่านนี้ผมไม่ฟังหรอกสรุปคำถามสุดท้ายผมจะถามว่าจำนวนรถที่คุณผลิตอ่ะหนึ่งเลยก็คือคุณผลิตได้กี่คันความต้องการตลาดกี่คันสองถ้าผมจะต้องจ่ายตังค์คุณต่อคันราคาเท่าไหร่เมื่อเทียบกับคู่แข่งผมต้องขายได้ราคาเท่าไหร่ราคาสู้กับคู่แข่งได้ไหมรถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้แข่งกับรถไฟฟ้าด้วยกันอย่างเดียวรถยนต์ไฟฟ้าแข่งกับรถยนต์สันดาปด้วย
พูดจริงๆถ้าอยู่ๆเนี่ยวันนี้พอปตท.บอกว่าเฮ้ยจะไปดีลเวลมิสเตอร์เข้ามาก็เลยมองว่าอยู่ๆปตท.จะมาทำเนี่ยนะแล้วมันเป็นธุรกิจที่เขาไม่ถนัด
ปตท.พยายามหา S curve ใหม่เพราะฉะนั้นเขาต้องหาอุตสาหกรรมหรือว่าธุรกิจที่มีขนาดใหญ่โตเหมือนกันเพราะอย่าลืมนะครับมูลค่าปตท.มันมหาศาลมากๆเขามาทำธุรกิจเล็กแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่โต
1 ล้านล้านอ่ะ
เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ทำหรอกไม่คุ้มทำหรอก
ถ้าตามสไตล์ด้วยธุรกิจของปตท.ที่เขาทำธุรกิจคือเขาจะไม่ทำอะไรในสิ่งที่เขาไม่คุ้นเคยเข้าใจใช่ไหมถ้าทำแล้วมันมีโอกาสเสี่ยงขายพลังงานดีกว่าคือทุกคนต้องใช้คือไปอยู่ต้นน้ำอ่ะ happy กว่าเยอะสูตรสำเร็จมันคาดการได้พี่ก็เลยมองว่าการที่อยู่ปตท.จะมาทำรถขายเหมือนอย่างวันนี้ BYD เองมี BYD มาแล้วก็ทำผ่านตลาดตัวแทนอยู่3เจ้าสุดท้ายไปมีเจ้าหนึ่งก็คือเป็น SCG ซึ่งพี่ก็เลยงงว่า SCG จะมาทำเหรอวะจะมาทำโชว์รูมเหรอวะถ้าพอปตท.เป็นเจ้าพ่อแห่งพลังงาน
ใช่
SCG ก็คือเจ้าพ่อแห่งทรัพยากรที่เอามาใช้ปลูกสิ่งปลูกสร้างถูกป่ะค่ายญี่ปุ่นก็ยังอยู่ค่ายจีนก็เข้ามาและค่ายจีนคือมันถูกมากอ่ะ
แต่ถ้าใจผมจริงๆอ่ะผมอยากจะให้ปตทเนี่ยมีแบรนด์รถที่เป็นของคนไทยของตัวเองนะ
ต้องหาตลาดของเราให้เจอว่าถ้าเราไปเล่นตลาดคนทั่วไปอาจจะเหนื่อย
อืม
แต่ถ้าเป็นตลาดแบบว่าเอ้ยเฉพาะกลุ่มอย่างพวกหน่วยงานรัฐที่ใช้เฉพาะอย่างพวกเรือไฟฟ้าอย่างรถใช้งานเชิงพาณิชย์อย่างเงี้ยที่ยังว่าโอเควอลลุ่มมันไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเป็นรถที่นั่งส่วนบุคคลอะไรเงี้ยเราสู้จีนสู้อะไรยาก
จริงพี่ ใช่ เป้าหมายของทุกอุตสาหกรรมรถยนต์ก็คือรถยนต์ไร้คนขับนะครับจังหวะในการที่จะต้องศึกษาเทคโนโลยีต้องพัฒนาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นระยะยาวมันไม่ได้ง่ายเลยมันต้องมีการตัวประมวลผลตัวเก็บข้อมูลตัวสั่งการพวกเซมิคอนดักเตอร์มันก็ต้องเป็นเฉพาะจุดที่จะเข้าไปอ่ะมันต้องมีทั้งเงินมหาศาลมีทั้ง
ถูก ครับ
connection ที่จะไปขอองค์ความรู้ไปจอยความรู้กับคนอื่นด้วยในประเทศไทยมีอยู่ไม่กี่บริษัทหรอกครับที่จะสามารถทำได้ครบวงจรของปตท.แล้วก็มีประสิทธิภาพละกันเหมือนปตท.ผมหวังจริงๆนะ
ครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนนะครับอันนี้เพิ่งจะมีแอปล่าสุดปตท.แอบทำอันนี้ขึ้นมาเจ้าตัวชื่อ EVMe นะครับแอปนี้นะฮะแอปชื่อ
ให้เช่า รถ
EVMe นะครับนี่ EVMe อันนี้เป็นแอปของปตท.ในแอปเนี่ยก็คือจะมีเปิดให้บริการเช่ารถไฟฟ้าใช้งานนะครับในอีกหน่อยเนี่ยถ้าอนาคตเริ่มการซื้อรถผ่านออนไลน์เป็นเรื่องปกติคิดว่าแอปเนี้ยปตท.น่าจะทำรอเอาไว้เหมือนกันเพราะว่าบางคนยังไม่รู้สึกไม่มั่นใจในรถยนต์ไฟฟ้าอาจจะเริ่มจากการเช่าคิดว่าไม่นานเขาน่าจะร้อนออกมานะครับช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงทดลองนะครับก็วันนี้เรามาคุยกันนะเราไม่ได้พูดถึงว่าจะอวยหรือจะขายฝันหรือจะดับฝันนะครับเราพูดตามความเป็นจริงเราพูดถึงโอกาสเรามองในทั้งโอกาสและอุปสรรคและก็คู่แข่งที่เข้ามามากหน้าหลายตาโดยเฉพาะยักษ์ใหญ่จากจีนนะครับก็เป็นอีกอุปสรรคหนึ่งที่บ้านเราเกิดยากเหมือนกันที่มีอะไรอยากจะสรุปในเรื่องของประเด็นนี้ทิ้งท้ายไหมครับ
เป็นแบบไหน ใช่ ผมเชื่อว่าตัวปตท.น่าจะมีความตั้งใจแหละที่จะมาเข้าสู่อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าเราต้องมาดูกันว่าปตท.จะเลือกใน supply chain ในส่วนไหนในใจเชียร์แล้วก็อยากจะให้ปตท.ลุยที่จะทำแบรนด์ตัวเองผมยังยืนยันเพื่อที่จะได้มีองค์ความรู้เกี่ยวข้องกับรถไฟฟ้าเพื่อจะผลิตรถยนต์ไร้คนขับของไทยในอนาคตนะครับถ้าเป็นไปได้
สำหรับผมเองนะก็ต้องบอกว่าวันนี้การที่ปตท.เข้ามาในอุตสาหกรรมนี้หลายคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยจะมากินรวบอีกแล้วอะไรยังไงถ้าสุดท้ายไม่ใช่บริษัทคนไทยเราก็ต้องถูกต่างชาติกินอยู่ดีเพราะโลกมันโหดร้ายอย่างนี้เนาะฉะนั้นเรื่องของโลกธุรกิจมันไม่มีความปราณีเนาะมันอยู่ที่ว่าเงินจะเข้ากระเป๋าใครเพราะอย่างน้อยการที่ปตท.ได้เริ่มกระโดดตื่นตัวเนี่ยผมเชื่อว่าแรงกระเพื่อมลูกใหญ่อันนี้จะทำให้เกิดกับอุตสาหกรรม ทั่วประเทศได้ วันนี้ก็อยากจะบอกว่าเรามาคุยกันเพื่อให้มันเห็นประเด็นความเป็นจริงนะครับ เรื่องของอนาคตอะไรก็เปลี่ยนได้ เกมมันเปลี่ยนได้ตลอด ฝากไว้เท่านี้นะครับ เจอกันในไลฟ์หน้านะครับ วันเสาร์นี้ Tesla AI Day เสาร์ สองทุ่มครึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับขอบคุณพี่โอครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ